Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ มองข่าวประเสริฐผ่านโทมัส อัครทูตจอมสงสัย วันที่สอง โทมัส ผู้กล้าหาญ มีเพียงพระกิตติคุณของยอห์นเท่านั้นที่บอกเราเกี่ยวกับชีวิตของโทมัส และแม้จะมีรายละเอียดเพียงน้อยนิดแต่ก็ลึกซึ้ง และทำให้เราเห็นแง่มุมเกี่ยวกับอุปนิสัยของเขาได้ ความโกรธเกรี้ยวในหมู่ผู้นำศาสนา ซึ่งเป็นศัตรูของพระเยซูกำลังทวีคูณขึ้น และมีข่าวลือเกี่ยวกับแผนปองร้ายที่พยายามจะจับตัวและฆ่าพระเยซูทิ้งเสีย พันธกิจที่กำลังเติบโตของพระเยซู และการกล่าวอ้างของพระองค์ว่า ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก คือตัวจุดประกายให้พวกเขาพยายามจับกุมพระองค์ จากพระธรรมยอห์นบทที่สิบ ข้อที่สามสิบแปด ถึงข้อที่สามสิบเก้า พวกเขาเพิ่งข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยังที่หลบภัยแห่งนี้ ซึ่งพวกเขาจะปลอดภัย ดังนั้นเหล่าสาวกจึงอยู่ในอาการประหม่าอย่างเข้าใจได้ พวกเขาชั่งน้ำหนักความเสี่ยง และหารือเกี่ยวกับการเดินทางกลับเข้าสู่พื้นที่อันตราย แน่นอนว่าพวกเขารักลาซารัสเพื่อนของพวกเขา แต่ถ้าลาซารัสตายไปแล้ว มันคุ้มค่าที่จะกลับไปเสี่ยงชีวิตของพระเยซูและของพวกเขาเองหรือ เราจินตนาการได้ถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาปรึกษาหารือ ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียอย่างระมัดระวังว่า พวกเขากำลังเดินทางไปกับพระเจ้าทรงลิขิตชีวิต ผู้ทรงประทานลมปราณและชีวิตแก่อาดัม และจะทรงกระทำเช่นนั้นกับลาซารัส และวันหนึ่งจะทรงเดินออกจากอุโมงค์ เพราะทรงเอาชนะศัตรูผู้พรากชีวิตไปจากสหายของพระองค์ พระเยซูจะทรงยอมรับความตายบนไม้กางเขน แต่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นบนไทม์ไลน์ของพระบิดา ไม่ใช่เพราะความต้องการของเหล่าศัตรูของพระองค์ แน่นอนว่า พระเยซูทรงมุ่งมั่นที่จะเสด็จไปที่กางเขน เพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงฤทธิเดชแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ ซึ่งเป็นประตูไปสู่การทรงสร้างใหม่ ดังนั้น หลังจากที่โทมัสได้ยินและอาจมีส่วนร่วมในการปรึกษาหารืออันดุเดือดนี้ โทมัสจึงเป็นคนแรกที่อาสาไปกับพระเยซู การตอบสนองของโทมัสนั้นค่อนข้างแปลกประหลาด ห้าวหาญ แต่ก็น่าหวาดหวั่นใจ แต่นั่นก็อาจทำให้เราเข้าใจบุคลิกที่ค่อนข้างเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายของเขาได้มากขึ้น ดูเหมือนว่าโทมัสจะเป็นคนที่คำนวณถึงผลที่ตามมาเสมอ เขาชั่งน้ำหนักข้อเท็จจริง มองหาความแน่นอน ในขณะที่คนอื่นๆ เช่นเปโตร ใช้อารมณ์และความรู้สึกภายในหัวใจ นำทางชีวิตมากกว่า และโทมัสก็ไม่เข้าใจทั้งหมดในสิ่งที่เขาพูดเสียด้วยซ้ำ ทั้งโทมัสและสาวกคนอื่นๆ ไม่มีใครที่สามารถไปตายกับพระเยซูได้จริงๆ เพื่อชดใช้บาปของโลกทั้งใบ พระเยซูต้องเสด็จไปที่สวนตามลำพัง ต้องไปที่กางเขนตามลำพัง และต้องไปที่อุโมงค์ฝังพระศพตามลำพัง พระธรรมยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ห้า ถึงข้อที่ สิบหก กล่าวว่า พระเยซูทรงรักมาธา และน้องสาวของนางและลาซารัส เมื่อพระองค์ทรงได้ยินว่าลาซารัสป่วย พระองค์กลับทรงพักอยู่ต่ออีกสองวันในที่ที่พระองค์ประทับอยู่นั้น หลังจากนั้นพระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้เรากลับไปในแคว้นยูเดียกันอีก พวกสาวกทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ เมื่อเร็วๆนี้ พวกยิวหาโอกาสเอาหินขว้างพระองค์ให้ตาย แล้วพระองค์จะเสด็จ แล้วพระองค์ยังจะเสด็จไปที่นั่นอีกหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า กลางวันมีสิบสองชั่วโมงไม่ใช่หรือ ถ้าใครเดินตอนกลางวัน เขาจะไม่สะดุด เพราะเขาเห็นความสว่างของโลกนี้ แต่ถ้าใครเดินตอนกลางคืนเขาจะสะดุด เพราะไม่มีความสว่างในตัวเขา พระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงตรัสกับพวกเขาว่า ลาซารัสสหายของพวกเราหลับไปแล้ว แต่เรากำลังจะไปปลุกให้เขาตื่น พวกสาวกทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเขาหลับอยู่ เขาก็จะมีอาการดีขึ้น พระเยซูตรัสถึงการตายของลาซารัส แต่พวกสาวกคิดว่าพระองค์ตรัสถึงการนอนหลับพักผ่อน ดังนั้น พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาตรงๆว่า ลาซารัสตายแล้ว และเพราะเห็นแก่พวกท่าน เราจึงยินดีที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อท่านจะได้เชื่อ อย่างไรก็ดี ให้พวกเราไปหาเขากันเถิด โทมัสที่เรียกว่าดิดูโมส จึงพูดกับพวกสาวกว่า ให้เราไปด้วยกันกับพระองค์ เพื่อจะได้ตายกับพระองค์ แต่ในแง่หนึ่ง โทมัสก็เข้าใจถึงการทรงเรียกของพระเยซู ที่เรียกให้สาวกทุกคนติดตาม และตายไปพร้อมกับพระองค์ นี่เป็นถ้อยคำที่กล้าหาญ โทมัสดูเหมือนคนเงียบๆ ที่คอยพิจารณา ชั่งน้ำหนัก และคิดอย่างรอบคอบก่อนจะได้ข้อสรุป แต่เมื่อเขาพูดออกมา คำพูดนั้นก็แสนลึกซึ้ง เปี่ยมด้วยความกล้าหาญและความจงรักภักดี ให้เราไปด้วยกันกับพระองค์ เพื่อจะได้ตายกับพระองค์ นี่อาจเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เขียนเป็นการทรงเรียกของเราทุกคนที่ได้เห็นและเชื่อในพระเยซู นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราคิดถึงโทมัสว่าเป็นเพียงคนขี้สงสัย เราก็อาจพลาดไปว่าตัวตนอีกแง่มุมของเขานั้นเป็นอย่างไร ก่อนที่เขาจะกลายเป็นโทมัสขี้สงสัย เขาเคยเป็นโทมัสผู้กล้าหาญที่ยินดีจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อคนที่เขารัก สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ ลองนึกถึงความกล้าหาญของโทมัส เราเต็มใจที่จะพูดว่า ให้เราไปด้วยกันกับพระองค์ เพื่อจะได้ตายกับพระองค์หรือไม่ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงรู้จักเราดีกว่าใคร ทรงเรียกเราด้วยชื่อ และทรงโอบกอดจิตวิญญาณของเราไว้ในอ้อมแขนของพระองค์ ขอทรงประทานหัวใจที่กล้าหาญ เพื่อเราจะเดินไปกับพระองค์ แม้ต้องเผชิญหน้ากับความน่ากลัวหรืออันตรายใดๆ ขอทรงช่วยให้เราเลือกพระองค์มากกว่าสิ่งอื่น มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่เราจะเดินติดตามเราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน